สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งจะมาแชร์ trick ดีๆให้กับน้องๆนะคะว่าน้องๆคนไหนนะคะ อยากให้ Roblox ของน้องๆนะคะ มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ใช้ง่ายลื่นขึ้นใส่ของซ้อนกันได้นั่นนี่นะคะ หรือมีวิธีการทำที่ง่ายมากๆในการที่เราจะใช้ Roblox บนคอมของเรานะคะ วันนี้พี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่าต้องทำยังไง ซึ่งก่อนที่จะไปรับชมกันอยากให้น้องๆนะคะ กดไลค์ให้คลิปพี่แป้งเยอะๆนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่แป้งได้ทำคลิปแล้วนะคะว่าหากน้องๆคนไหนนะคะที่ลืมรหัสผ่าน Roblox ของตัวเองแล้วไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงค่ะจะย้ายไปเครื่องใหม่ สอนไปแล้วเรียบร้อยย้อนกลับไปดูได้เลยค่ะอ่ะเรากลับมาคลิปของเราก่อนนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าสิ่งที่น้องๆจะต้องทำยังไงบ้าง และเมื่อทำแล้วนะคะ จะเกิดผลประโยชน์อะไรกับ Roblox ของน้องๆเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งบางคนนะคะอาจจะเป็นคนที่เล่น Roblox มือใหม่นะคะ อาจจะยังไม่รู้ trick นี้ ส่วนใครที่รู้แล้วก็สามารถดูได้นะคะ ซึ่งน้องๆหลายคนนะถามพี่แป้งมาว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้เป็นแบบนี้แบบพี่แป้งนะคะ หรือไม่ต้องไปเข้าไปตรงนี้ให้มันยุ่งยากนะคะ สามารถปรับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างสัดส่วนหน้าตาของเรานะคะ สามารถเปลี่ยน background แบบนี้ได้ น้องๆถามพี่แป้งมาเยอะมากๆเลยค่ะ ว่าต้องทำยังไง เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงค่ะซึ่งนะน้องๆจะต้องเข้า Google นะคะ และน้องๆจะต้องไปโหลดตรงนี้นะคะ นี่ ให้น้องๆพิมพ์บน Google นะคะ BT Roblox แบบนี้นะคะ มาจากนั้นจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ให้กดอันแรก บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวโดนแฮกนะคะ เพราะเขาได้รับการรับรองแล้วเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้นะคะพี่แป้งได้กดติดตั้งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ให้น้องๆนะคะ กดติดตั้งได้เลย และอันที่ 2 ที่น้องๆจำเป็นจะต้องโหลดมานะคะ ก็คือโรโปนั่นเอง ซึ่งก็ได้รับการรับรองแล้วเช่นกัน ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะโดนแฮกเพราะตัวพี่แป้งก็ใช้มา 1 ปีแล้วเช่นกันค่ะ อย่าลืมกดติดตั้งด้วยนะ โอเค เมื่อเราติดตั้งครบทุกๆอย่างแล้วนะคะ ให้น้องๆกลับมาตรงนี้ได้เลย น้องๆก็จะเห็นว่าเมื่อเรากด setting นะคะ จะขึ้น Ropo Setting หรือ BTR Setting นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมี Setting ของ Roblox ซึ่งตัวน้องๆก็จะถามพี่แป้งอีกว่า เฮ้ย ไอสองตัวเนี้ยมันมีประโยชน์อะไรในการที่แบบเรามาติดตั้งอะไรแบบนี้ พี่แป้งจะอธิบายให้ฟังนะคะ ซึ่งน้องๆอาจจะได้รู้นะคะว่า เฮ้ย ตัวเราเนี่ยแต่งตัวเนี่ยเราใช้ไปกี่ Robux แล้ว และนี่แน่นอนนะคะ และอย่างที่สองก็คือเมื่อเรานะคะติดตั้งแล้วเนี่ยเราสามารถใส่ของซ้อนกันได้ ซึ่งก่อนหน้านี้หากน้องๆไม่ใส่เนี่ยหรือไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมนี้นะคะ เวลาน้องๆใส่ของอย่างหนึ่งเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็จะถูกถอดออก แต่เมื่อน้องๆนะคะ ติดตั้งแล้วเดี๋ยวพี่แป้งจะทำให้ดู นี่พี่แป้งก็สามารถใส่ผมซ้อนกันได้เลย นี่โอ้โห ซ้อนกันมั่วซั่วไปหมด ดูสิอย่างกับคนบ้าเลย เราก็นี่เลยนี่โอ้โหใส่ซ้อนกันได้นี่ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่พี่แป้งจะมาบอกน้องๆ และอย่างต่อไปน้องๆจะสามารถเห็นได้เลยว่าเฮ้ยเราใส่อะไรไปแล้วบ้างนี่ จากนั้นนะคะ เราก็สามารถปรับตัวของเราได้นะคะ ว่าเฮ้ยเราอยากให้ตัวเราใหญ่ หรือตัวเรายาวแค่ไหนสูงผอมอ้วนสั้นอะไรอย่างนี้นะ สั้นมาจากไหนวะ เราสามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะ ว่าอยากให้หัวเราใหญ่แค่ไหนอะไรยังไงบ้าง ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งตรงนี้พี่แป้งก็ตกใจเหมือนกันไม่อยากจะมีเลยไอคนน้องๆสามารถเช็คได้นะคะว่าตัวน้องๆเนี่ยใช้ Robux ในการซื้อของใน Roblox เนี่ยไปเท่าไหร่แล้ว ให้กดที่ money ตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นภายใน 30 วัน แล้วถ้าเราอยากดูว่าทั้งหมดเนี่ยเราเคยซื้อมาเท่าไหร่นะคะ นี่พี่แป้งเลยมา1 ปีพอดีเลยลองดูหน่อยสิ โอ้โห 6,155 เลยเหรอ อุ้ยตายแล้วพี่ซื้ออะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่คิดว่าตัวเองจะเติมเยอะขนาดนี้เหรอ แต่จริงๆพี่เป็นสายฟรีนะ หรือเปล่าวะ ขอแต่งตัวบ้างพี่แป้งก็อยากรู้เหมือนกันอยากให้น้องๆพิมพ์มานะคะว่าตัวเองนะคะ เคยซื้อ Robux ใน Roblox เนี่ยไปเท่าไหร่แล้ว อย่าลืมคอมเมนต์มานะพี่แป้งอยากรู้ และต่อไปมันไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะน้องๆนี่มันเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ กับการที่เรามีโปรแกรมทั้ง2โปรแกรมนี้นะ ให้น้องๆนะคะ กดนี่เลย Sandbox นั่นเองค่ะ ซึ่งบางทีเนี่ยน้องๆอาจจะเข้าไปดูหรือเข้าไปใช้อะไรที่มันรู้สึกว่าแบบต้องย้ายไปย้ายมาหากเรากด Sandbox เนี่ยเราสามารถ search ได้เลยนะว่าเราอ่ะอยากลองใส่ของชิ้นไหน นี่พี่แป้งจะลองใส่ให้ดูนี่ นี่มันก็สามารถใส่ซ้อนกันได้นะน้องๆ ซึ่งหากถ้าน้องๆไม่ได้กดติดตั้งเนี่ยน้องๆไม่สามารถลองใส่ของแล้วมันซ้อนกันได้นะ อันนี้คือ trick อย่างหนึ่งในการที่น้องๆจะต้องติดตั้ง2 plugin อันนี้ค่ะ ซึ่งเรานะคะก็สามารถดูทั้ง 2D และ 3D ได้เช่นกัน นี่นะคะนี่พอเป็น 3D เฮ้ยตัวพี่แป้งน่ารักอยู่นะเนี่ยเอ้ยชมตัวเองก็ได้เหรอวะ บอกแล้วว่าพี่แป้งว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยนะคะ กับการที่แบบเราจะใช้งาน Roblox ให้มันดูแบบง่ายมากขึ้นและสะดวกสบายกับน้องๆมากขึ้น ตัวจริงๆแล้วเนี่ยพี่แป้งก็ใช้ทุกวันนะ รู้สึกว่าพอเราไม่ได้ติดตั้งเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบทำไมมันต้องเข้าตรงนี้กดตรงนั้นมันดูยุ่งยากน้องๆแล้วมันทำให้ Roblox ของเรานะ ในหน้าจอนี้ลื่นขึ้น 100% เลยบอกเลยว่า ตอนแรกที่พี่แป้งไม่ได้ติดตั้งอ่ะรู้สึกว่าทำไมมันแบบ เอ๊ะทำไมมันช้าการที่จะเปิดนั่นเปิดนี่มันช้า อันนี้จะทำให้ลื่นขึ้นนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ เมื่อตอนเช้าพี่แป้งได้สอนน้องๆนะคะ รับของสองสิ่งนี้ไปนะคะเน่โอ้ยลืมใส่เกิบ ซื้อเกิบมาใหม่ น่ารักกระเป้าน่ารักโอเคอ่ะวันนี้นะคะพี่แป้งก็สอนน้องๆไปรับแล้วนะคะกับยานอวกาศแล้วก็หมวกเห็ดนั่นเองบอกเลยว่าของมันต้องมีและน่ารักมากๆ อยากให้รีบไปทำนั่นเอง สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ พี่แป้งไม่ได้แยกคลิปทำเป็น1คลิปให้น้องๆดูค่ะ บอกเลยว่าอย่ากดข้ามนะเพราะหากน้องๆกดข้ามแล้วไม่ได้ของอย่ามาว่าพี่แป้งเดี๋ยวพี่แป้งเสียใจมากมายเมื่อเรานะคะไปดูค่า setting ของเราเนี่ยเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูและจะแปลภาษาให้ มันจะมีให้เรานะคะ setting เยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะลองแปลเป็นภาษาไทยให้ดู นี่ดูสิ ทุกอย่างมันจะดูไวขึ้นนะคะน้องๆน้องๆสามารถควบคุมได้ทุกอย่างเลยนะ นี่แล้วก็จะมีขั้นทรงขั้นสูงด้วยเน่น้องๆก็ติ๊กไปนะคะ และตอนนี้นะคะพี่แป้งมีผู้ติดตามในโปรไฟล์ Roblox 1,669 คน อยากให้น้องๆนะคะ มากดติดตามกันแล้วก็กดไลค์ให้พี่แป้งเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิป Roblox ต่อไปนะ ว้าวพี่แป้งบอกเลยว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆมากเลยนะคะ หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพรุ่งนี้เช้า 10 โมงจ้า เจอกันเจอนะบายบุย